สวัสดีค่ะ พบกับครูวิชุดาน้อยนวลอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องความชันของเส้นตรง เส้นขนาน และเส้นตั้งฉากค่ะ ความชันของเส้นตรงนะคะ ถ้านักเรียนพิจารณาภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เราให้ L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด P1 x1 y1 และ P2 x2 y2 ค่ะ โดยที่ x1 ไม่เท่ากับ x2 นะคะ และ m เป็นความชันของเส้นตรง L จะได้ว่าความชัน m มีค่าเท่ากับ y2 ลบ y1 ส่วนด้วย x2 ลบ x1 ค่ะ เราพิจารณากันสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ จงหาความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุด E 2 3 และจุด F 6 5 ค่ะ จากภาพนะคะ มีจุด E กับจุด F มีเส้นตรง L ลากผ่านใช่ไหมคะ และจากสูตรที่เราพิจารณากันมาก่อนหน้านี้นะคะ ความชัน m เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1จะได้ความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุด EF นะคะ เท่ากับ5ลบ3ส่วนด้วย6ลบ2ค่ะ ได้ค่าความชันเป็น2ส่วน4หรือ1ส่วน2นั่นเองค่ะ ดังนั้นความชันของเส้นตรงที่ลากผ่านจุด E 2 3และจุด F 6 5จึงมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ค่ะ เรื่องถัดมานะคะ เรื่องเส้นขนาน เด็กๆมองภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นเป็นเส้นตรง L1 และ L2 เส้นตรง2เส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะขนานกันก็ต่อเมื่อความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากัน จากรูปนะคะ L1 ขนานกับ L2 ก็ต่อเมื่อ M1 เท่ากับ M2 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงแสดงว่าเส้นตรงที่ลากผ่านจุด A 1 2และจุด B 4 6ขนานกับเส้นตรงที่ลากผ่านจุด C 9ลบ6และจุด D 6ลบ10ค่ะ จากสูตรเดิมนะคะ ความชัน m เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1เราจะได้ความชันของ AB เท่ากับ6ลบ2ส่วนด้วย4ลบ1มีค่าเท่ากับ4ส่วน3ค่ะ ความชันของ CD เท่ากับลบ10บวก6ส่วนด้วย6ลบ9เท่ากับ4ส่วน3เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นความชันของ AB เท่ากับความชันของ CD ดังนั้นเส้นตรงที่ลากผ่านจุด A 1 2และจุด B 4 6ขนานกับเส้นตรงที่ลากผ่านจุด C 9ลบ6และจุด D 6ลบ10ค่ะ สุดท้ายนะคะ เรื่องเส้นตั้งฉากค่ะ เด็กๆพิจารณาจากภาพนะคะ จะเห็นเป็นเส้นตรง L1 และ L2 มีสัญลักษณ์ตั้งฉากใช่ไหมคะ เส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อ ผลคูณความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากับ -1 จากรูปนะคะ L1 ตั้งฉากกับ L2 ก็ต่อเมื่อ M1 คูณกับ M2 เท่ากับ -1 ค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงแสดงว่าเส้นตรงที่ลากผ่านจุด A12 และจุด B46 ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ลากผ่านจุด C -96 และจุด D -53 ค่ะ จากสูตรเดิมเลยนะคะ ความชัน m เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1ความชันของ AB จึงมีค่าเป็น6ลบ2ส่วนด้วย4ลบ1ได้4ส่วน3ค่ะ ความชันของ CD เท่ากับ3ลบ6ส่วนด้วยลบ5บวก9เท่ากับลบ3ส่วน4ค่ะ คราวนี้ให้นักเรียนมาพิจารณานะคะ ความชันของ AB คูณกับความชันของ CD ได้เป็นเศษ4ส่วน3คูณกับลบ3ส่วน4ได้เป็นลบ1ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงที่ลากผ่านจุด A12 และจุด B46 จะตั้งฉากกับเส้นตรงที่ลากผ่านจุด C -96 และจุด D -53 ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องความชันของเส้นตรง เส้นขนานและเส้นตั้งฉาก นักเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ